เฮ้ยเก็บเวลเก็บเวลเก็บเวล อุ้ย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 ติ๊ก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 อีกแล้วอีกแล้ว บ้ายของ
เอาละครับก่อนอื่นก็ต้องกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ไปอยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบ อีกแล้วนะครับผม นี่เราอยู่กับใครครับผม
สวัสดีครับผมฟ็อกซี่นะครับ
ครับผมอีกคนหนึ่งใครครับ
สวัสดีครับผมนมสดครับ ลงคลิปปีละครั้งครับผม
เออใครครับ เหมือนเดิมนะทุกคน ป๋องเดี๋ยวผมแปะช่องไว้ให้นะครับ
ครับผม
ครับผมโอเคทุกคนสำหรับ อี พี นี้เราจะมาทำ ประตูนรกเชื่อมทางกันนะครับผม ใช่ไหมครับคุณป๋องครับ
ใช่แล้วครับก็คือเราจะ ทำกลับบ้าน ครับ
ใช่เพราะว่า ระยะทางมันไกลมากอะเดินไปเดินกลับมันไม่สะดวกเดี๋ยวพี่หนาวเสียดายเลเวลนะต้องถ้าต้องตายไปเกิดนู่น คือเราต้อง อำนวยความสะดวกให้พี่หนาวนะครับผมคุณนมสดนะครับ โอเคอุปกรณ์ที่เราต้องมีคือ obsidian นะทุกคนแล้วก็ที่จุดไฟแช็ก
ไฟแช็กครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวผม craft ก่อนแป๊บนึงครับ
ไฟขีดแช็กครับ ตอนนี้เราก็มี obsidian แล้วใช่ไหมครับสามสิบสองก้อนเมื่อกี้ผมเห็นแวบ
ใช่ครับ แต่ผม แต่ผมโง่ไปอย่างหนึ่งครับ คือ
ๆครับ
ผมไม่ obsidian ไว้บ้านนู้นเลยครับผมเอามานี่หมดเลย
เออแล้วเรา
ก็คือตอนกลับไปผมผมต้องเสียชีวิตไปอ่ะ
เรา เราเราอ๋อโอเคครับโอเค
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผมจุดไฟตรงนี้ให้ก็ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวคุณไปนู่นกับผมก็ได้คุณป๋องไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ได้ครับตอนนี้ของฟูมากไม่เหมือนในไลฟ์นะในไลฟ์ตอนนั้นมันของยังไม่เต็มนะ
ใช่ครับผม แล้วทุกคนที่คุณป๋องนี่ไลฟ์สดนะครับ มัดเข้าไปติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจดพิกัดก่อนแป๊บนึง
ไลฟ์ ไลฟ์เกือบทุกวันนะครับถ้าวันไหนที่คานขี้เกียจก็ไม่ได้ไลฟ์นะ
โอเคทุกคนเราดูแกน x กับแกน z นะ x คือลบ
โอเค
ลบ ห้าพันเก้าร้อย
โอเคนะทุกคนช่วงนี้โอ้โห ยาวเลยครับ ตั้งแต่นาทีที่หนึ่งจนถึงนาทีที่สี่สิบหกคือเรียบร้อยอ่ะเสียงหายผมพากเอานะครับ เจอกันในคลิปครับผม
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จังหวะนี้เราก็หาแกน x กับแกน z นะครับผมแล้วเราก็จะนำไปหารแปดนะครับ หลังจากผมทำประตูที่หมู่บ้านเสร็จผมก็กลับมาเกิดใหม่แล้วก็กำลังวิ่งไปบ้านนะครับผม นี่แหละครับหลังจากที่ผมเตรียมอุปกรณ์เสร็จผมก็เข้ามาสู่นรกนะครับผมและนี่คือสิ่งที่ผมเจอนะครับ โอ้โห ดูดิมันไม่ให้ผมไปเลยอะ หลังจากที่เราเคลียร์สลามไฟเสร็จนะครับเราก็เดินทางต่อนะครับผมโดยเดินทางตรงนี้ยังไม่รู้ว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับเดี๋ยวดูในคลิปได้เลยนะครับผม
โอเคนี่ครับเข้าทางนี้เลยผมทำทางไว้ให้อย่างดี เออตรงไปเลย ขึ้นตรงนี้นิดหน่อยนะ ผมไปถึงร้อยห้าเจ็ด
หลังจากที่ผมต่อบล็อกมาพอสมควรแล้วพวกผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวขุดกันไปเลยนะครับผม จังหวะนี้ก็ฟังเพลงยาวไปนะครับผม
เฮ้ยเก็บเวลเก็บเวลเก็บเวล อุ้ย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 ติ๊ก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 อีกแล้วอีกแล้ว บ้ายของ
หลังจากเมื่อกี้ที่ผมตายแล้วของตกลาวานะครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาเตรียมของใหม่แล้วก็คลิปหลังจากนี้เสียงกลับมาแล้วนะครับผม
แผนวิ่ง
ใช่ นี่เราก็ขุด
น่าจะขี่ไปชิวๆนะทุกคน แต่ว่า
แต่มันมันขี่ได้แต่มันบังคับไม่ได้นะ
ผิดแผนนะ เราทำลืมทำที่บังคับมันมาอุ้ยอุ้ยเกือบตกนะครับต้องมาทางนี้เกือบเลย
เขาเรียก อะไรนะที่ที่หลอกล่อใช่ปะ
ใช่ครับที่ล่อมันอะ
โอเคไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราใช้แผ่นเดิมนี่แหละ
ตรงนี้เราก็
ไปไปขึ้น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 
ระวังหมูนะครับคุณติ๊ก
โอเคไป
แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้นะทุกคน
กลับมาจุดที่เราตุยเหมือนเดิมนะจ๊ะ
<laughs> มันออกมาจากข้างๆครับคุณติ๊ก
ได้ผมต้องทุบ ด้านล่างก่อน โอ้ ไปไปไปแต่ตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ โอเคเรามาทะลุฝั่งนี้มา
ที่สี่ร้อย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว
สี่ร้อยสิบเจ็ดแล้วทุกคน พิกัดของเราคือเจ็ดร้อยนะ
ว่าเราลงนี่ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราขุดต่อเลยคุณปอง เราลงมาข้างล่างแล้ว
เดี๋ยวครับมันลงได้เหรอคุณติ๊ก
ใช่ใช่ลงได้ คุณขุดตามมานะครับผม
นะครับไปทางเดียวกันดีกว่า
โอเค ทุกคน ดูดิเราถึงบล็อกที่เท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตรงนี้คือบล็อกที่สี่ร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยวเพิ่มเรื่อยๆนะ
เป็นที่โล่งกว้างเลยครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เจ็ดสี่สามกับแปดแปดนะครับ
เฮ้ยติ๊กนี้
นี่ไงเจ็ดสี่สาม แปดแปดตรงไหนวะ
แปดแปดแล้วต้องเลี้ยวขวามั้ง นี่ครับแปดแปดอะแปดแปดเจ็ดเจ็ดเลยตอนเนี้ย
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดสี่สามแปดแปด
ตรงนี้เลย <laughs> เคลียร์พื้นที่นะเคลียร์พื้นที่
ได้โอเค โอเคทุกคน เราได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาทำประตู เนเธอร์กันเลยครับผม
รถไฟแช็กมายังครับเนี่ย
เออว่ะเอามาเอามาโอ้โหตกใจหมดเอ้ยผมว่างผมว่าง
อ๋อโอเค
ออกไปดิ เขาทำอย่างยากลำบากเนี่ย
บล็อกเยอะมากครับทุกคนตอนนี้
อีก เลยนะครับเดี๋ยวเช็คอีกรอบ เจ็ดสี่สาม
ได้อยู่
แปดแปดโอเคใช่ปะเช็คอีกรอบ เจ็ดสี่สามแปด
<laughs> Let's go ครับสามสองหนึ่ง
ไปครับคุณป๋องไปก่อนเลยครับ
yeah go let's go ครับผม
ไปด้วย
เราจะไปโผล่ ที่ตรงนั้น
หรือเปล่า
หรือไม่ นานจังครับโอเคมาแล้วโอ้โหโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ว่ามันตี <laughs> ตอนนี้อยู่ห้าพันเก้านะครับ
ใช่แล้วครับ
เหมือนว่าเราจะหลงนะ
อะ
เออคุณต้องดูแซดครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ลบห้าพันเก้าเหมือนกัน
แซด เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้า
อ๋อ
ก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับ
คุณป๋อง ผมรู้แล้วทำไมเราถึงทำผิด
ครับ ครับผม
ผมลืมใส่ลบข้างหน้า
อะไรนะครับ
ผมลืมใส่ลบข้างหน้า
เอาละครับ ไฮไลท์ของวันนี้นะครับ ก็คือ เลย
Wow.
ข้างหน้านะครับ
เบอร์เลยนะครับ
กลับกลับ
เราทำมาทั้งหมดเพื่ออะไรครับคุณติ๊ก
<laughs>
ตั้งนานนะครับ
ขุดขุดขุด
เกือบไม่ถูก
ขุดประตูออก ขุดเอา
โอเค
เอา
นะครับคลิปวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ
ยังยังยัง เราจะเอาให้เสร็จเว้ย
โอเคแตก
บนโลกอะครับว่าข้างบนโลกมันพิกัดอะไรถ้าบวกก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้าเป็นลบก็ต้องใส่
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับเอาคุณติ๊กเอาไปเลยครับ
สรุปเราต้องไปลบเจ็ดสี่สาม
ใช่ว่าเราต้องวิ่งไปอีกภาคหนึ่งนะครับคุณติ๊ก
ใช่คุณป๋องเอาเออโอเคครับ
เอาไปครับคุณติ๊กครับ
โอเควิ่งกลับครับ
อันนี้ก็ speed
กลับทางไหน
อันนี้ก็ speed คูณแปดไปเลยครับ
เรา เราออกมาจากทางไหนเนี่ย
นี่
โอเคไปครับยาว
คุณปิ๊กคุณปิ๊ก speed คูณแปดหรือเปล่าครับ
โอเคทุกคนตอนนี้ เรามาถึงจุดเริ่มต้นใหม่แล้วนะเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่คือเราต้องไปลบลบเท่าไหร่นะ
กลับมาจุดเริ่มต้น
ลบเจ็ดสี่สามแล้วก็ลบ
ไปแล้วครับ
แปดแปดนะทุกคน
สำหรับเมื่อกี้คือเราหลงใช่ไหมเรามั่ว
นะ แปดแปดเนี่ยต้องมีลบหรือเปล่า
แต่แปดนี่ก็ไม่รู้นะ
แปดไม่ไม่ แปดไม่ต้องมีลบครับแปดไม่ต้องมีลบเพราะว่ามัน อันเดิมมันไม่มีลบครับ
โอเค เอาเอาใหม่ทุกคนเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเรียกนะเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย ก่อนเสิร์ฟก็คือต้องเรียกน้ำย่อยนะทุกคนตอนนี้เราต้องไปลบ เจ็ดสี่สามนะ
เจ็ดร้อยสี่สิบสามนะ
โอเคเราต้องไปฝั่งนี้ ซึ่งฝั่งนี้ผมได้ไปสำรวจแล้วนะ น่าจะไปง่ายอยู่ เพราะว่ามีทางเดินของผมด้วย
ระวัง
โอเคเดี๋ยวเราวิ่ง จากวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคน คูณแปดไปเลยครับผม
เรา แปด
ครับผม
อ่ะ
โอเคดูทรงตรงนี้เราน่าจะได้ขุดนะ ไปเลยครับ เหมือนเดิม เพราะว่ามันอยู่ในภูเขาไง เวอร์ชันนี้ผมบอกเลยนรกโอ้โคตรยากอะไม่เหมือนเวอร์ชันเดิมๆอะ สี่สามจุดแปดแปดใช่ปะ แปดแล้วคุณป๋องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค มาสุดฝันแล้ว
เค
เคลียร์เคลียร์พื้นที่ เจ็ดสี่สามจุดแปดแปดใช่ปะ
ครับตรงนี้ครับตรงคุณยืนนะครับผมวางบล็อกดำๆไว้แล้ว
โอเค ไม่ได้มันรู้ไปแล้วเนี่ย ครับ มาทำแล้วเอ้ยไม่ใช่นี่
<laughs> มันได้แล้วครับแบบนี้
โอเค เมื่อกี้เบอร์นิดหน่อยครับเบอร์เบอร์เบอร์ เดี๋ยวพื้นที่ข้างบนหน่อยครับโอเค ปุ๊บ หนึ่ง โอ้ยตรงนี้ ดูดิขุดมาจน pickaxe เกือบพังอ่ะ
<laughs> ดีนะผมเอามาสองอัน
ใช่
ก็ได้ใช้อันเดียว
โอเค เช็คอีกรอบ
เออ
เจ็ดสี่สามทับแปดแปด
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงกันที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ทำการสร้างประตูแล้วเราจะมาจุดเทสกันนะว่าจะไปหาคุณหนาวนมสดได้หรือเปล่า
โอเคทุกคนจุดแล้วนะหนึ่งสองสาม
สามสองหนึ่งแปะ
ลงไปก่อนเลยจังหวะนี้
go อย่าได้ยินคำว่า มันแปลกๆนะครับ
โอเค
ไหนดูซิ
มาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้ว นี่นะทุกคนสูตรนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับก็คือ
โอ้ย
ดูเครื่องหมายให้ดีๆนะว่ามันเป็นลบหรือว่าไม่มีเครื่องหมายเลยก็ดูให้ดีๆนะทุกคน โหเหนื่อยชิบหายอ่ะ อี พี นี้จนกว่าจะนี้ได้ โอเคทุกคน อ่ะได้เวลาจบกันละ เข้าแถวหน่อยครับ เข้าแถวหน่อย คนสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี หน้าเดี๋ยวจะทำอะไรฝากติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย